สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับ วันนี้ผมทำการ ทดสอบนะครับ เอาเครื่องเล่น ดี วี ดี นะครับ หรือว่าเครื่องเล่น Blu-ray Disc ยี่ห้อ Samsung นะครับ มาต่อเข้ากับโปรเจคเตอร์นะครับ แล้วก็ ฉายออกจอนะครับ ตอนนี้ผมจะลองเปิดเครื่องขึ้นมาดูนะครับ ปึ๊บกดรีโมทนะครับ เปิดเครื่องนะครับ แล้วไฟก็เริ่มติดกระพริบกระพริบขึ้นมาแล้วนะครับ นำสัญญาณนะครับ เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็แปลงเข้ากับเจ้าตัวโปรเจคเตอร์นะครับ เนื่องจากโปรเจคเตอร์ตัวนี้นะครับ ไม่มีช่องต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ จะต้องแปลงนะครับ เอช ดี เอ็ม ไอ เป็น วี จี เอ ตรงนี้นะครับ แล้วก็นำสัญญาณเสียงมาเข้าที่ Audio In ตรงนี้นะครับ มาแล้วครับโน่นแหละครับ เห็นเป็นโลโก้ของเครื่องเล่นตัวนี้นะครับ คุณผู้ชมเดี๋ยวผม มาดูเมนูต่างๆ ดูซิว่า เขาเซตอะไรไว้บ้างนะครับ คุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับอ่า resolution ก็ตั้งไว้แค่นั้นอ๋อโอเคนะครับ ปล่อยสัญญาณไม่เยอะนะครับ ไม่ได้ปล่อย Full เอช ดี นะครับ เพราะฉะนั้นรองรับกับโปรเจคเตอร์ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองลอง อ่าเสียบนะครับ คุณผู้ชมครับ ผมจะลองลอง อ่าเสียบเขาเรียกอะไรครับ จะลองลอง อ่าเสียบ ยู เอส บี นะครับ ตรงนี้ ยู เอส บี เสียบเพื่อ เล่นไฟล์ภาพยนตร์นะครับในนี้ เดี๋ยวค่อยลองแผ่นลองลองตรงนี้ก่อนนะครับ อ่ะเสียบเข้าไปแล้วนะครับ แล้วก็รอดูสักครู่นะครับ เมื่อเสียบเข้าไปแล้วว่ามันมีอะไรขึ้นมาไหมตรงนี้นะครับ รอดูสักครู่นะครับ เนี่ยผมเสียบเข้าไปแล้วนะครับ อ่าเมื่อเสียบเข้าไปแล้วนะครับ คุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะลองมาที่คำว่า อ่าวิดีโอนะครับ นี่ครับ ไปดูซิ อ่ามันยังไม่เห็นนะครับนี่มันมันยังไม่เห็น ยู เอส บี ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวจะลองลองถอดแล้วก็เสียบใหม่ดูอีกทีหนึ่งนะครับ มันมันไม่เจอนะครับ ปึ๊บ อ่ะคาดว่าน่าจะรอสักครู่หนึ่งนะครับ เสียบเข้าไปแล้วก็ น่าจะรอสักครู่หนึ่งนะครับ ไม่ไม่เห็นนะครับ มันไม่เห็นอ่า ยู เอส บี ตัวนี้เดี๋ยวผมจะลองลองปิดเครื่องนะครับ ปิดแล้วก็รีสตาร์ทใหม่เลยนะครับ เดี๋ยวจะลองดูนะครับ นี่ปิดแล้วนะครับ เดี๋ยวลองเปิดใหม่นะครับ ลองเปิดใหม่ดูซิว่าเสียบ ยู เอส บี เข้าไปแบบนี้ มันจะสามารถมองเห็นได้หรือไม่นะครับ อ่า เดี๋ยวลองดูนะครับ อ่า มันก็ยังไม่เห็นนะครับ ยังไม่เห็น ยู เอส บี ตัวนี้ เดี๋ยวจะลองแผ่นก่อนแล้วกันนะครับ อ่า ลองแผ่น ลองใส่แผ่นเข้าไปดูก่อนนะครับ ให้มันเล่นแผ่น แล้วก็ฉายออกไปดูนะครับ แผ่น ดี วี ดี นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้เป็นบลูเรย์ สาม ดี แต่ว่าบลูเรย์ไม่อ่านนะครับ อ่านเฉพาะแผ่นนี้เขาเขียนมาบอกว่าเล่นเฉพาะ ดี วี ดี เท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ อ่า ก็เล่นได้ดีนะครับคุณผู้ชมครับ ต่อเครื่องเล่นบลูเรย์เข้ากับโปรเจคเตอร์ครับ โอ้แจ่มดีครับคุณผู้ชมดูครับ แม่เข้าท่าดีครับ ดูครับแม่ดูจากแผ่น ดี วี ดี นะครับ อ่าฉายโปรเจคเตอร์นะครับ ต่อเข้ากับเครื่องเล่น ดี วี ดี นะครับ หรือว่าเครื่องเล่น Blu-ray Disc นั่นเองนะครับ นี่มาแล้วครับ โอ้คุณผู้ชมครับภาพคมชัดแจ่มสว่างครับคุณผู้ชมครับ อ่าผมต่อสัญญาณเสียงนะครับ ใช้ลำโพงในตัวเครื่องนี้นะครับ มีลำโพงนะครับ นี่สัญญาณเสียง สัญญาณเสียงนะครับ ใช้จากตรงนี้นะครับ มาตรงนี้ โอ้โหแจ่มเลยครับคุณผู้ชมครับ ดูครับ ก็ใช้ได้ดีทีเดียวครับคุณผู้ชม ก็ถือว่าไม่ธรรมดาครับตัวนี้ใช้ได้ดีครับ The Way of War นะครับภาพยนตร์เรื่อง The Way of War อันนี้เป็นการใช้เครื่องเล่น ดี วี ดี นะครับในการต่อ โอ้ภาพแจ่มครับคุณผู้ชมครับ ใช้กับโปรเจคเตอร์ Epson นะครับ ตัวนี้ทดสอบเครื่องเล่น ดี วี ดี นะครับ หรือว่า Blu-ray สาม ดี นี่แหละครับ ฉายเข้ากับโปรเจคเตอร์นะครับ แม่ภาพแจ่มครับ ระบบเสียงผมไม่ได้ต่อลำโพงนะครับ ต่อแค่สัญญาณเสียงเนี่ยครับ สัญญาณเส้นเล็กๆ มาเข้า Audio In นะครับ แล้วก็ปล่อยออกลำโพงในตัวเนี่ยครับ โอ้เยี่ยมเลยครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ Sisaket Channel นะครับทำการทดสอบให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันครับ การเล่นการต่ออ่าเครื่องเล่นบลูเรย์หรือว่าเครื่องเล่น ดี วี ดี เข้ากับโปรเจคเตอร์นะครับคุณผู้ชมครับ แม่สุดยอดครับตัวนี้โปรเจคเตอร์ขออภัยนะครับ เครื่องเล่น ดี วี ดี ตัวนี้ขายนะครับบลูเรย์ สาม ดี แหละครับ แต่ว่าแผ่น สาม ดี แผ่นบลูเรย์ไม่อ่านแล้วอ่าน ดี วี ดี นะครับกับกับพวกอะไรครับเขาเรียกอะไรอ่าน ดี วี ดี กับอ่าน วี ซี ดี อ่าน เอ็ม พี สาม นะครับ ก็ถือว่าภาพสวยนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผม stop เอาแผ่นออกนะครับ ผมอยากจะรู้นะครับว่าอ่าเสียบ ยู เอส บี เข้าไปเนี่ยทำไมมันไม่เจอนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวลองดูก่อนนะครับ เดี๋ยวเอาแผ่นออกนะครับคุณผู้ชม อ่าเดี๋ยวผมเอาแผ่นออกเก็บไว้แล้วผมก็จะเสียบใหม่นะครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวดูว่ามันเจอไหมนะครับ ลองลองเล่นวิดีโอดูนะครับ ยังไม่เจอนะครับเดี๋ยวเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมลอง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 ใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ หรือว่าเราเสียบไม่ถูก มันก็น่าจะถูกนะครับ คุณผู้ชมครับอ่ะเอาเข้าไปแน่นๆเลย หรือว่าเราเสียบไม่แน่น <coughs> อ่านี่ครับมาแล้วครับคุณผู้ชม แสดงว่าเราเสียบไม่แน่นจริง ๆ ครับ มันบอกว่า do you want to access this device เราก็ yes ให้มันเลยนะครับ กด yes กดตกลงในรีโมทนะครับ นี่ครับมาแล้วครับเห็นแล้วครับ จะมีสัญลักษณ์ D อ่า ยู เอส บี ตรงนี้นะครับ คุณผู้ชมนี่ครับ สัญลักษณ์เนี่ยครับ U ยู เอส บี ขึ้นเลย เพราะฉะนั้นอ่าเราจะดูในในตัวนี้ได้แล้วนะครับนี่ครับอ่ะผมจะลองดูนะครับ อ่านี่ครับ มีรายชื่อภาพยนตร์แล้วครับ คุณผู้ชมนี่มีรายชื่อภาพยนตร์ที่อยู่ในในอ่า storage หรือว่าแฟลชไดรฟ์ตัวนี้แล้วนะครับอ่าส้มป่อย เดี๋ยวลองดูนะครับ ลองดูภาพยนตร์ไทยเรื่องเรื่องส้มป่อยนะครับ เป็นภาพยนตร์ใหม่ ๆ เลย เดี๋ยวผมจะทำการทดสอบดูครับคุณผู้ชม อ่านี่ครับใช้ได้นะครับ แต่ต้องขยับขยับนะครับ คุณผู้ชมต้องดันเข้าไปแน่นๆ แล้วก็ขยับนะครับเนี่ย ยู เอส บี ยู เอส บี จุภาพยนตร์ได้ ยี่สิบ กว่าเรื่องนะครับ ในนี้นี่มาแล้วครับคุณผู้ชม โอ้ภาพสวยมากครับคุณผู้ชมครับ เครื่องเล่นบลูเรย์เนี่ยปล่อยสัญญาณภาพออกไปก็สวยทีเดียวครับคุณผู้ชมครับนี่ครับเสียงเบาๆนะครับ ผมเปิดลำโพงในนี้ก็อ่าเต็มแล้วนะครับสิบแล้วแต่ว่ามันเป็นลำโพงเล็กๆในนี้นะครับ มันต้องต่อลำโพงแบบโน้นอ่าลำโพงภายนอกมันถึงจะได้ยินเสียงชัดเจนครับ ก็ชัดเจนนะครับคุณผู้ชมครับชัดเจนไม่แพ้ไม่แพ้เครื่องเล่น media player นะครับหรือว่าเครื่องอ่านไฟล์ภาพยนตร์เลยครับคุณผู้ชมสำหรับเจ้าบลูเรย์พวกนี้นะครับ อ่านได้ดีทีเดียวครับ แล้วก็ความคมชัดคุณผู้ชมดูครับ ถือว่าไม่เลวนะครับ คุณผู้ชมถือว่าคมชัดแล้วก็แจ่มสว่างนะครับ ความสามารถนะครับ มีความสามารถผมว่าพอๆกับเครื่องเล่น media player หรือว่าเครื่องอ่านไฟล์ภาพยนตร์เลยครับนี่ เจ้าเครื่องเล่นบลูเรย์ตัวนี้นะครับบลูเรย์ สาม ดี ตัวเนี้ยเครื่องเล่นบลูเรย์ สาม ดี นะครับ แต่มันไม่อ่านแผ่น สาม ดี แล้วนะครับ ไม่อ่านแผ่นบลูเรย์แล้วนะครับ อ่านได้เพียง ดี วี ดี เท่านั้นนะครับ อ่าน ซี ดี Audio เอ็ม พี สาม วี ซี ดี แล้วก็ ดี วี ดี เท่านั้นนะครับบลูเรย์ไม่อ่าน ผมก็เลยเอามาต่อกับโปรเจคเตอร์นะครับคุณผู้ชมครับ ต่อโปรเจคเตอร์แล้วก็ฉายออกไปโน้นครับ ดูภาพนะครับ ถือว่าภาพสวยมากๆครับคุณผู้ชมครับสวยงามมากๆเลยครับ สุดยอดเลยครับตัวนี้ ตัวนี้นะครับเครื่องเล่น ดี วี ดี ตัวนี้นะครับคุณผู้ชม Sisaket Channel ครับเสนอขายในราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับ เล่นแผ่น ซี ดี Audio วี ซี ดี ดี วี ดี แล้วก็ เอ็ม พี สาม เท่านั้น แล้วก็เสียบ ยู เอส บี Storage เพื่อดูหนังได้แบบนี้ครับ ตอนนี้ผมก็เสียบอยู่นะครับ นี่ผมเสียบอยู่ อ่า เนี่ย เปิดออกมาไม่มีแผ่นนะครับ เห็นไหมครับ นี่ แต่ว่าผมดูในนี้เอานะครับ คุณผู้ชมครับ ดูในนี้แหละครับ นี่ มีรายชื่อภาพยนตร์ต่างๆ ขึ้นมาแบบนี้นะครับ คุณผู้ชมก็ อ่าเปิดดูได้เลยนะครับเนี่ยใน storage หรือว่าแฟลชไดรฟ์ตัวนี้เนี่ยผม ทำการ เดี๋ยวนะครับ Godzilla and the อะไรครับเนี่ยนี่ Godzilla เอาลองดูนะครับ ลองดูหลายๆไฟล์ให้ทุกท่านได้ดูกัน ก็ใช้ได้นะครับคุณผู้ชม การอ่านแผ่นการอะไรก็โอเคทุกอย่างครับ ใช้ได้ดีทีเดียวครับ สำหรับเจ้า ดี วี ดี ตัวนี้นะครับคุณผู้ชม Sisaket Channel ครับเสนอขายในราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับ ถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจก็ รีบโทรหาผมได้เลยนะครับที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า แปด ห้า หนึ่ง เก้า เก้า แปด ครับ เดชชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ